THEAUM CHANNEL
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง THEAUM Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนตัดต่อเพลงเต่างอยนะคะ แบบแนะนำตัวเรานะคะ ที่กำลังฮิตใน TikTok นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าใช้กี่รูปแล้วก็ ใช้ เขาเรียกว่าไงอะคอมโบอะไรบ้างนะคะ ก็เข้าที่แอป capcut นะคะ ก็เลือกเป็นโปรเจกต์ใหม่ แต่ว่าถ้าสำหรับใครนะคะ แบบไม่อยากตัดต่อนะคะ ก็เดี๋ยวอุ้มจะ พาไปดูแม่แบบนะคะ นี่นะคะ ของแม่แบบเนาะ พิมพ์ว่าแบบคนเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์ ชื่อเจ้าของก็ได้นะคะทุกคน นี่นะคะแบบ ของเขาลงเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะแชร์ลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรานะคะจะ มาตัดต่อกันดีกว่าเนาะ ก็เข้าที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ ก็เลือกวิดีโอมานะคะ หรือว่าจะเป็นรูปภาพอย่างเดียวก็ได้เนาะทั้งหมด 9 รูปนะคะ นี่เราอยากแนะนำอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ พอเราเลือกได้แล้วเนาะก็กดเพิ่มไปได้เลยนะคะ อัตราส่วนนะคะก็เลือกมาที่รูปแบบนะคะ 9:16 เนาะ ก็น่าจะครบ 9:16 ทุกรูปแล้วนะคะ อ่ะยังนี่ว่า เดี๋ยวอุ้มขอปรับก่อนนะ นี่เป็นน้องสาวอุ้มเองนะคะทุกคน วาร์ปก็ ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ไปติดตามได้เลยนะ ได้ทั้ง TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ นี่ TikTok น้องนะคะ นี่เฟซน้องเนาะ นี่นะคะ รูปแรกนะคะ เราจะใช้เป็น 1.5 นะทุกคน ถ้าวิดีโอเรายาวเกินไปเนี่ย เราก็กดแบ่งนะคะ ก็กดลบ ถ้ามันเหลือเยอะเราก็ขยายเข้ามาอีก นะคะ รูปที่2ก็ 1.7 รูปที่3ก็ 1.7 นะคะอุ้ยเกิน รูปต่อไป 1.0 แต่ถ้าใครจะเพิ่มเพลงมาก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไปบันทึกได้ที่ TikTok อุ้มนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลงไว้ให้เนาะ TikTok ใหม่ของอุ้มนะคะทุกคน เพราะว่า อุ้มเปิดเป็นสาธารณะเนาะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยมันจะบันทึกไม่ได้นะคะ ก็แตะมาที่รูปแรก เลือกแอนิเมชันนะคะ เราจะใช้เป็นคอมโบ เลือกเป็นซูม1นะคะทุกคน หรือว่าจะเป็นกระเด้ง1ก็ได้นะทุกคน แล้วแต่ทุกคน สะดวกนะคะ แต่อุ้มจะใช้เป็น ซูม1นะคะ มันดู โอ้ยอุ้มลืมปิดเสียงเพลงแป๊บนึง อย่าลืมปิดเสียงวิดีโอต้นฉบับด้วยนะคะ เราจะใช้เป็นซูมหนึ่งทุกรูปเลยเนาะ นี่นะคะ พอเราได้แล้วเนาะก็ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนมาเลือกที่ Effect เราจะใช้เป็น Party นะคะทุกคน เราจะใช้เป็นแฟลชสีขาว นี่นะคะ มันจะดังตึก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 นะคะทุกคน มันจะเป็นจังหวะรัวๆนะคะทุกคน ก็กะเอานะคะว่าจะให้มันอยู่ตรงไหน แล้วก็มาที่ตรงกับวิดีโอรองสุดท้ายนะคะ เราก็จะไปหมวดหมู่ปาร์ตี้เหมือนเดิม เลือกเป็นเขย่านะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้มาที่พื้นฐาน อุ้มขออภัยด้วยนะคะ เราจะใช้เป็นเขย่านะคะ มันประมาณกึ่งๆอ่ะทุกคน ทำนองนี้แหละ แค่นี้นะคะทุกคน ง่ายมาก ถ้าอยากจะเพิ่มอะไรก็เพิ่มได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ